นี่ครับบกต
สวัสดีครับคุณปูองสต็อปไบครับผมนี่
แหม
วันนี้บกตู่พาปองสต็อปไบมาเปิดหน้าอีกแล้ว
เปิดหน้าแล้ว
เนี่ยเรามาในรูปแบบของการใช้งานการใช้งานจริงก็ว่าได้
การใช้งานจริง เจอรถติดด้วยเมื่อกี้เจอรถติดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
รถติด ใช่ใช่ ได้เคยลองขี่ในตัวเมืองปะ
ขี่แต่ว่ายังไม่ได้เต็ม
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นที่ขี่บุรีรัมย์ก็ขี่แบบ ต้องบอกก่อนว่าสภาพ การจราจรต่างจังหวัดอ่ะ
อ่ะมันไม่มันไม่ติดขัดใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยในเมืองเนี่ย
เออ
เลาะเอาแค่ใต้ทางด่วนอ่ะถ้าเมื่อก่อนเป็นรถมีคลัตช์ธรรมดาเนี่ยนะ
เออ อ่า
กับรถบิ๊กไบค์นี่นะ
อ่า
เหงื่อท่วมเหมือนกันนะ
เออสิ่งหนึ่งที่บกตู่เคยพูดไปเว้ยแต่ว่าเป็นในเรื่องของในบทความ หนังสือ
อ่า
ทุกคนต้องเคยผ่านการขับขี่รถบิ๊กไบค์ซีซีสูงๆกันมาแล้วเคยไหมอาการหลงเกียร์
อ่า โอ้โหบอย
แล้วก็
ลืมฮะ
แล้วก็อะไรรู้ไหมหลงเกียร์ในขณะที่กำลังจะยูเทิร์น
วอลเกียร์ด้วย
แล้วเป็นไงแปะ
แล้วล้มแปะไง
<laughs> คือขี่มาแบบว่าไปไหนตอนไหนกันมาเยอะแล้วใช่ไหม
อ่าบอย
นั่นคือหนึ่งในปัญหาของคนที่แบบขี่นานๆแล้วเบอร์มันเป็นไปได้นะเว้ยอย่างพวกเราเนี่ยเป็นครูฝึกเรายังเลย
ใช่ใช่ใช่มันมีอยู่ อ่ามันยังมีอยู่
เรายังลืมมันต้องมีบ้างนะเว้ยกับการที่แบบเบอร์เบอร์
อ่า เออ
มันเคยใช่ไหม
มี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 
<laughs> พูดถึงเลย
แล้วยิ่งผมผมขาสั้นๆด้วยเวลา จอดทีนะเวลาลืมเกียร์ทีนะมันจะแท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 ะ
เออมันจะแบบว่า พอเกียร์ไม่ถึงปุ๊บรอบมันไม่มาพอรอบไม่มาปุ๊บไม่ว่าจะเดินคันเร่งยังไงก็แล้วแต่มันก็หรือว่าจะเลียคลัตช์ไม่สมบูรณ์มันก็แผล
อ่า อ่า อ่านั่นแหละ
หรือถ้าเผื่อว่าเลียคลัตช์วื้อถึงว่าเราเราอยู่ที่เกียร์สูงเกินใช่ไหมพอเลียคลัตช์วื้อแล้วแบบรอบ
อ่าใช่
รอบกับเกียร์ไม่สัมพันธ์เนี่ย
อ่า
มันก็แปะได้อีกเหมือนกัน
ถูก
นั่นก็คือหนึ่งในปัญหาของของการขับขี่ในตัวเมืองที่
ครับ แต่แต่คราวนี้
E-Clutch มาช่วย
Honda เขาเอาเทคโนโลยี E-Clutch เนี่ยซึ่งซึ่งต้องถือว่าเป็นเทคโนโลยีระดับโลกด้วย
อ่า อ่า
ใช่ไหม
มีอยู่ในระดับ world class เลยนะการแข่งขันเนี่ยบอกให้
ใช่ อืม
เออ
เอามาให้ คนคนใช้ทั่วไป
อ่า
ได้สัมผัสและลองใช้งานดูว่ามันสะดวกสบายขนาดไหน
เออเนี่ยคืออย่างเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยมันมันคือแบบว่าขี่ตั้งแต่เริ่มขี่เป็นยันแบบระดับ advance ขี่สนามเข่าเช็ดพื้นศอกเกือบถูก็เราก็ทำกันมาแล้วแต่ทีเนี้ยพอเราแบบมาอยู่ตรงเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่สำหรับมือใหม่ที่อยากสัมผัสรถโปรนะเว้ยมาเจออย่างเงี้ยเราก็ชอบเหมือนกันนะ
อ่า โอ้โห
เฮ้ยมันช่วยได้นะเว้ย
มันเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะ
เพราะความที่มันสัมพันธ์กันอ่ะบอกเลย
อืม
มันอะไรรู้ไหมมันมี shift up and shift down แล้วมันไม่มีชิปหายแน่นอน
ถูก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 
ใช่ไหม Shift up shift down คืออะไรมันไม่ต้องมันไม่ต้องอ่ากำคลัตช์
เฮ้ย มัน ใช่
คือปกติเนี่ยระบบ shift up and shift หรือ shift up หรือ shift down หรือ shift up กับ shift down เนี่ยออกตัวยังไงมันก็ต้องใช้คลัตช์
อ่า ถูกต้อง
แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้คลัตช์ก็หนึ่งแล้ว
นี่แหละความแตกต่าง
เออ
อืม
ต่อมาคือ shift up shift down
แต่ shift up หรือ
มันไม่ได้
shift down
เออ
เครื่องไงก็เครื่องก็ไม่ดับอ่ะ
เรื่องของความ delay อย่างบางคนที่ที่กำลังหาคำตอบว่าเฮ้ยถ้าเผื่อว่า ขี่ๆอยู่ปุ๊บใช่ไหมแล้วแบบมาจากเกียร์หกเนี่ยความเร็วสูงอาจจะเข้า
รวบเกียร์นะ
รวมเกียร์ปั๊บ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 อย่างเงี้ยทำไง
อืม
แทบไม่รู้สึกสำหรับการ delay เลยนะที่เราไปขี่กันอะ
ถูก ฮะ
เนี่ยจากที่แบบว่าความเร็วสองร้อยกว่าลงมาเหลือเกียร์สามใช่ไหม
ถูก
ปั๊บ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 รวบเลยนะปั๊บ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 เออท้ายเทยไม่มีเพราะว่าเขามีระบบ
ใช่ ใช่
slipper clutch มาด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้เอาง่ายๆมันผ่านการขี่ในสนามแข่งมาได้แล้วเนี่ยมันผมว่าในตัวเมืองการใช้ในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าเราเอาแค่เอามาตอกย้ำให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ว่า E-Clutch ถ้าขี่ในเมืองเนี่ยมันมีความสะดวกสบายยังไงใช่ไหมอย่างการจราจรติดขัดเงี้ยเราไม่ต้องพะวงเรื่องกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์แล้ว
อ่า อ่าใช่
มันสามารถที่แบบ ถึงถึงถึงเราจะใช้รอบต่ำในเกียร์สูงแต่มันก็มีสัญญาณเตือนขึ้นมาบอกเฮ้ย
อ่า อ่า
คุณคุณใช้เกียร์สูงเกินไปในรอบที่ต่ำให้
เออเออเฮ้ยมันมีนะมันมีนะเออมัน
change เกียร์ลงได้แล้วแต่เครื่องก็ไม่ดับ
เออ ก็ไม่ดับมันก็ยังแบบระบบคลัตช์มันก็ยังทำงาน
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งก็เหมือนกับการที่แบบว่าเรารอบรอบเครื่องไม่สามารถเกียร์อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเลียคลัตช์ให้แต่อย่าหาทำบ่อยๆ
ถูก ใช่ใช่
คือสงสารเครื่องยนต์คืออันนี้มันช่วยเราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยมันมั่งในการที่ใช้รอบเครื่องสามารถกับเกียร์
ใช่ครับ ถูก ใช่ อ่า
อีกหนึ่งเรื่องบอลตับไบ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่รู้เลยเว้ยว่ารถรถซีสูงเนี่ยเวลาขับในตัวเมือง ไม่ต้องมีการเปลี่ยนเกียร์บ่อย
ถูก
แล้วมือเป็นไง
เป็นไง พอพอใช้งานไป ล้ามั่งอะไรมั่ง
ใช่ไหม
ถูก
คือมันรู้สึกว่าเอ้ยแค่คันเร่งแค่เบรกอ่ะมันก็แย่แล้วอ่ะไหนแบบยังต้องคอยแบบตบเกียร์ปุ๊บ โอ้โหแล้วแบบเกียร์แล้วแบบรถมันก็ก้มไงจริงๆเป็นตัว
ใช้เกียร์เกียร์บ่อย อ่า
R นะหรือว่าเป็นแบบตัวสปอร์ตมันก้มอย่างเงี้ยมันบีบด้วย
เออ
มัน มันไม่ต้องใช้ยาชาเลยนะรู้ไหม
ถึง ถึง ถึงแม้ระบบคลัตช์ในยุคนี้จะมีความนุ่มนวล
อ่า
ก็จริง
ใช่
แต่พอมาเจอรถติดๆอ่ะมันต้องเปลี่ยนบ่อย
ต้องเปลี่ยน
ถึงว่าเดี๋ยวกำอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกำเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกำ
ใช่ไหม อย่างยกตัวอย่างเช่นรถติดๆเงี้ยตอนที่แบบอยู่ในซอกเงี้ยบางทีอ่ะถ้าถ้ารถไม่มีอีกคันเนี่ยจับปุ๊บใช่ไหมมันก็ต้องบีบอยู่ดีเพราะเดี๋ยวถ้าเผื่อว่ามันจอดแบบความเร็วมันต่ำมากๆอ่ะมันก็ต้องคอยบีบและแน่นอนว่าในเรื่องของความเร็วต่ำๆอ่ะมุดๆเนี่ยมันต้องมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับการใช้ในตัวเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบีบแล้วก็ค่อยๆปล่อย
เออ ใช่ ใช่
บีบค่อยๆปล่อยปล่อยมากไม่ได้เดี๋ยวหน้าหงายรถมันแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเผื่อมีตัวนี้เข้ามาปุ๊บโอ้โหสบายแล้ว
ถูก ถูกอีก ถูก มันช่วยได้เยอะ มันใช่
แถมมี shift up shift down โอ้โหนุ่มนวลชวนฝัน
ใช่ พออ่ะขี่รถในรอบต่ำปุ๊บและถ้าต้องการแซง มันก็ช่วยเราอีก
อ่า
เกียร์ change เกียร์ change เกียร์ลงไปต่ำๆปุ๊บถ้าเราต้องการเติมรอบเติมความเร็วขึ้นมา
ครับ
ระบบ E-Clutch มันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ารถมันหน่วงหรือว่าเสียจังหวะในการที่จะใช้ความเร็วหรือเติมคันเร่งเข้าไป
เออ เออใช่ใช่ใช่จริง
ชุด ชุดชุดสมองกลเขาฉลาดมาก
ๆอ่าอ่า
เขาสามารถตอบรับสอดรับกับความต้องการของผู้ขับขี่ได้แบบถ้าคุณจะต้องการใช้ความเร็วคุณก็เตะไปเลย
เตะไปเลยจริงๆนะ
ง่ายมาก
คืออารมณ์ที่แบบว่าสมมุติว่า ความเร็วอยู่แบบประมาณไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอยู่สักเกียร์หกแบบใส่เกียร์ห้อยๆขี่เงี้ย
อ่า
บอกเฮ้ยแหมจะแซงหน่อยลงมาสักสามเกียร์ปังปังปังโอ้โหนี่ไปเลยนะ
เอ่อถูก
ไม่ต้องใช้คลัตช์เลยนะแต่
ใช่
ถ้าจะใช้คลัตช์มันก็ได้
ใช่
มันก็ได้คือแบบว่า สำหรับโหมดของแบบ
เรา
racing mode อะไรอย่างเงี้ย
เราคุยถึงข้อดี E-Clutch มาเยอะแล้ว
อืม
ลองมาดูใน ข้อสงสัย
เออ
ถ้า E-Clutch มาอยู่ตรงเนี้ยก้อนใหญ่ๆเงี้ยแล้วเวลานั่งขาติดไหม
เลย
เป็นไงบ้าง
นะคราวที่แล้วบอกตู่ racing suit มาแล้วนะครับเนี่ยธรรมดา
ยังเหลือยังเหลือ
ยังเหลือ
ยังเหลือ
เล่นได้นะครับ
อ่า
ไม่มีปัญหาปึ๊บ
พอเดี๋ยวอ่าเวลาเอาขาลงเป็นไงบ้าง
เอาขาลงปึ๊บปึ๊บใช่ไหมขาลงปึ๊บ
เหยียบขาลง ถึงแม้หลายคนอาจจะมองว่าก้อน E-Clutch เนี่ย มันล้ำอยู่ออกมาจากตัวแฟริ่งนิดนึง
อืม ใช่
อันนี้เราทำให้ดูว่ามันชนไหมหรือมันเกะกะไหมเราก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่า
คือ
พอวางขาไปแล้วอันนี้ก็เอาคนสูงๆเลยนะ
สูงร้อยแปดสิบ
เนี่ยพอวางขาไปแล้วบนแป้นพักเท้า มันก็ไม่ได้ติดขัดหรือ เป็นอุปสรรคต่อการใช้งาน
อืมเอาจริงๆคือบกตู่เข้าใจนะเวลาที่แบบว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยค่นที่แบบว่า
อา คอสงสัยเต็มหัวหมดอ่ะ
คุ้น อ่าความคุ้นเคยกับสิ่งเก่าๆอ่ะมันก็ยังแบบมีอยู่ว่าเอ้ยนู้นดีกว่านี้ดีกว่าจะมีทำไมมันโด่งขึ้นมาคือมันโด่งขึ้นมาเนี่ยแต่มันสร้างประโยชน์ให้เราเนี่ยจะไปอะไรมากมายใช่ไหมลองเปิดใจดู
อ่า บางคนมองว่า น้ำหนักมันขึ้นมาฝั่งเนี้ย เสียการ balance ของตัวรถไปไหม
โอ้โหแม่งแทบไม่รู้สึกเลย
มันไม่รู้สึกจริงนะ
ไม่รู้สึกจริงๆ
เพราะว่าอันนี้บอกตรงๆว่าพอไปขี่ในสนามแล้วอ่ะเราจะรู้เลยว่าการ balance ของเขาทำมาได้ดีขนาดไหน
เออ
ถ้า balance ไม่ดีจริง เราปิ้นในสนามไปแล้ว
ใช่ คืออะไรมากมายอย่างนั้นนะโอ้โหอย่างนี้ถ้าถ้าแบนโค้งซ้ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องหนักหนักมากขึ้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช
ใช่ใช่ เออ เออ่น้ำหนักมันไม่ได้แบบทำให้แบบมีผลเสียอะไรขนาดนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเขาถึงจะมีก้อนมาด้านขวาเนี่ยแต่ว่าเขาสามารถสร้าง
อืม
balance ของตัวรถมาได้ดีทีเดียว
จุดเด่นของ Honda มีอยู่เรื่องหนึ่งคือทำรถออกมาเนี่ย
balance ได้ดีนะ
balance ดีมาก
ใช่ balance ดี
แล้วก็เป็นรถที่ขี่ง่าย
ใช่ครับ
ควบคุมง่าย
ใช่
แม้กระทั่งแบบไอตัวตัวเรือธงของเขาอะตัวที่แบบเป็นตัว
เออ
ซูเปอร์ไบค์ที่ลงในรายการ World Super เงี้ย
เออ
แน่นอนทุกคนมองว่าเฮ้ยโหฮอนด้าระดับตัวนั้นแบบไม่แรงเลยเน้นขี่ง่ายเดียวใช่
เออ อ่า เออ
คือถ้ารถขี่ง่ายพอมันควบคุมง่ายปุ๊บคราวนี้ความแรงมันจะต่อมา
อ่า
เนี่ยเดิมๆเนี่ยคุณจะเอาล้อใส่ต่อเอาดิ
อ่า พอพอมี E-Clutch นี้แล้วแล้วถ้าอยากจะกลับไปใช้คลาสล่ะ
ก็ได้
ก็อยากแบบเอ้ยเบื่อว่ะวันนี้ขี่ขี่ E-Clutch มาทั้งวันแล้ว
ก็ตามสบายเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะ
ก็อยากจะแบบอยากแบบตื้อตื้อตื้อบ้างเงี้ย
อ่าใช่ คืออีครั้งเนี่ยตอนแรกมีแบบเบาๆเนี่ยแบบพอสตาร์ทเครื่องอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วงฟรีมันจะเยอะแต่ถ้าถ้าแบบเราไปทะลึ่งกำคลัตช์แล้วก็
อ่า
แตะแตะเกียร์เนี่ยคราวเนี้ยคลัตช์มันตึงขึ้นมาเลย
ใส่เกียร์ อ่า
สายคลัตช์มันตึงขึ้นมาเลยคือ
มันจะรู้สึกได้เลยนะถ้าคนขี่รถอ่ะ
มันก็ยังเป็นคลัตช์สายนะต้องบอกมันยังเป็นคลัตช์สายอยู่แต่มันมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยอยู่ตรงเนี่ยองค์นี้นี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันตึงปุ๊บนั่นแหละ
อ่า เออ
คุณอยู่ในโหมดนั้นน่ะ ห้าวิ
ครับผม
ห้าวิเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะปรับเข้าสู่ระบบ e-clutch เหมือนเดิมนะครับ
อ่า เนี่ยเขาก็ยังมีให้เล่นไม่ใช่ว่าแบบพอ
ให้เล่น ให้เลือกไปเลยว่า จะ E หรือว่าจะไม่ E เออ
E หรือจะคลาสเออ E คลาสหรือคลาส D
เออนั่นแหละมันได้หมด
โอ้นี่แหละ เราก็เลยเอามา เล่าสู่กันฟัง
ใช่
ถึงสภาพการใช้งานจริงๆว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่า <coughs> รถทั้งสองรุ่นเนี่ยเพิ่มตังค์อีกหน่อย
เออ
แต่บอกเลยเลยว่ามันมีของเล่นและเทคโนโลยีสนุกสนุกเอามาให้ผู้ใช้อ่ะได้ลองใช้ดู
ใช่เนี่ยนะแล้วอย่างที่บอกเนี่ย
บอกก่อนเลยนะถ้าถ้าจะไปซื้อเติมอ่ะเรื่องยากเลยนะซื้อติดอ่ะอันนี้ไม่แนะนำเลยผมบอกเลย
มา ไม่ควร
ใช่เพราะว่าเขาต้องรื้อระบบสายไฟทั้งหมดเลย
คือมันไม่ใช่ไม่ควร
มันยาก
มันฝีมือคนไทยอ่ะ ทำอะไรก็ได้เรานับถือฝีมือคนไทยแต่ทำยังไงแม่งก็ไม่คุ้ม
ใช่ ใช่ถูกมันไม่คุ้มสู้แบบซื้อของจาก
จริงๆ เออ
โรงงานไปเลยเงี้ย
ไม่แปลงมาใส่นะไหนค่าของไงมันไม่ได้มีแค่นี้นะคืออย่าง
ถูก
Honda เขาเขาผลิตเขามีปริมาณเขาตีเป็นราคาเหมาแล้วมาขายคุณได้
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาลดราคาให้คุณแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไปซื้อเดียวๆเนี่ยมันเหมือนกับซื้อปีกซื้อส่งไงอะ
ใช่ครับ เอองานยากเลย แต่ถูกเพื่อนบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อแบบคลาสดีแล้วมาใส่
จบ
E คลาสที่หลังไหมหรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จรูปไปเลยผมว่าถ้าคนคิดจะสัมผัสและลองเล่นกับเทคโนโลยีดูนะครับผมคิดว่าซื้อแบบตัว
โอ้ย
E คลาสไปคุ้มกว่าเพราะยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งคุณอยากจะใช้ระบบคลาสมันก็สามารถปรับเข้าสู่โหมด
อ๋อ
คลาสปกติได้
ใช่
เหมือนกัน
นั่นแหละเดี๋ยวรับรองคือจะประทับใจ
นะครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้
ใช่ครับเพราะว่า จากที่ขี่มาในเมืองเนี่ย
<laughs> รถไหวนะ
รู้สึกว่า
แต่คน
รู้สึกรู้สึกว่ามันมันสบายจริงๆมันสบายมากยิ่งเอาบางครั้งถ้าเกิดเราต้องซื้อ
ใช่
หิ้วของอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ต้องใช้คลัตช์ไง
แบบเอาแขวนถุงแกงได้นะ
ใช่บางทีมันมีบางทีมันจังหวะอะไรนะเราก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ไหม เออ
นี่แหละก็เลยเอา feeling ในการใช้งานในเมืองมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออมันมันมีประโยชน์นะมันแล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่ได้เยอะทีเดียว
นะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันแบบเต็มๆกันอีกสักทีเนาะเพราะว่าคราวที่แล้ว
ใช่แล้ว
ก็เราก็ยังไม่ได้มา collab กัน
อ่ะ ก็แล้วหนึ่งครั้ง
ในคลิปนี้เรามาก็ collab กันอีกทีนึง
เดี๋ยวเราสองคนนะครับก็จะมีเรื่องราวอะไรดีอีกมากมายนะครับที่จะมาบอกท่านผู้ชมชาว Stop Bike ก็
ครับ
RidersclubMag ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
ครับผม ฝากติดตามทั้งสองช่องนะครับขอบคุณครับเย้
กินมิดไฟ เย้